มาดูนะครับว่า ผมอุด อี จี อาร์ นะครับ ตอน หนึ่งหมื่นสองพัน โลนะครับ เนี่ยครับผมอุดไว้แล้วนะครับ ดูนะครับเนี่ยนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน โลก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ ถ้าให้ดีก็อุดเร็วๆยิ่งดีนะครับ อันนี้ผมอุดหนึ่งหมื่นสองพันโลก็จริงแต่สายระบายไอผมทิ้งที่หลังด้วย มันก็เลยนี่แหละครับ เละประมาณนี้เลยนะครับ อ่านี่ครับ ข้างในก็ไม่เท่าไหร่นะครับหนึ่งหมื่นสองพันโล โอเค น้ำมันอ่า เบนซินนะครับละน้ำมันเบนซินช่วยล้างได้นะครับ น้ำมันเบนซินแล้วก็ ผมจะใช้สเปรย์ตัวนี้ช่วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเรื่อยๆนะครับ ครับสวัสดีครับช่อง Ashi Racing Thailand ครับ คลิปนี้ก็จะพาทุกคนมาถอด ไอ ดี หนึ่งจุดเก้า ล้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า อ่า เนี่ยครับคือ ไอ ดี หนึ่งจุดเก้า นะครับ เดี๋ยวบอกแบบขั้นตอนแบบละเอียดเลยนะครับสำหรับคนที่อยากทำเองที่ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับคนอยากล้างเองหรืออะไรเองครับ เดี๋ยว จะพาไปชมนะครับ โอเค ก็ฝากกดติดตาม YouTube ของผม แล้วก็แฟนเพจของผมชื่อเดียวกันกับ YouTube เลยนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ อ่าโอเคครับ ทีนี้เราก็มาดูขั้นตอนการถอดนะครับ ทีนี้ใครที่เปลี่ยนท่อแทนยางนะครับ ก็ อาจจะเนี่ยครับ ก็ถอดตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ถอดรวมๆได้นะครับ พวกชุดท่อแทนยางนะครับ ตรงนี้ ตัวนี้ก็ไม่ต้องถอดออกก็ได้ครับ แค่ดึงปลั๊กออก อ่า ดึงปลั๊กออกเอานะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ ผมก็ได้ขันน็อตและขันน็อตเบอร์เบอร์สิบนะครับ ถ้าถ้าใครใส่ท่อแทนยางนะครับ ก็จะเป็นเบอร์สิบ นี่นะครับ นี่ก็จะถอดออกแล้ว อันนี้ก็ดึง สายวัดบูชออกนะครับ โอเค เดี๋ยวดึงสายวัดบูชครับ อ่ะพอดึงสายวัดบูชออกก็เอาตัวนี้ออกก่อนครับปึ๊บ อ่ะทีนี้ต้องถอดอะไรบ้างนะครับ ก็มีถอดพวกชุด อี จี อาร์ นะครับ ชุด อี จี อาร์ ตัวนี้ก็เป็นเบอร์สิบสองนะครับ เบอร์สิบสอง แล้วก็จะมี ชุด อี จี อาร์ ก็มีประมาณเจ็ดตัวนะครับ มีตัวนี้นะครับ ตัวนี้สอง ตัวนี้สาม ตัวนี้สี่ ตัวนี้ห้านะครับ หก เจ็ดนะครับ อ่า เดี๋ยวจะค่อยๆถอดแล้วก็อธิบายตามเรื่อยๆนะครับ อ่า ก็ถอดก่อนนะครับ เดี๋ยวจะอาจจะไม่ไม่ได้ถ่ายขั้นตอนการถอดทุกอย่างนะครับ แต่จะบอกว่าถอดตรงไหนบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวจะมาถอดชุด อี จี อาร์ น็อตเจ็ดตัวตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคครับ อ่า โอเคครับ พอ ถอดน็อตหมดแล้วนะครับ ก็ดึงสายลม สายลมตรงนี้ออกนะครับ สายลมตัวนี้ อ่า ดึงออก แล้วก็ตรงนี้นะครับ ดึงออก แล้วก็ อ่า สายน้ำวนตรงนี้นะครับ ก็คือถ้ามันแน่นก็เอาไขควงปากแบนนะครับ งัด แย่ๆ งัด งัดเข้าไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะออกแล้วนะครับ นี่ก็จะมีน้ำไหลมานิดนึง นะครับ ไม่เป็นไร แล้วก็ พับๆเก็บไว้นะครับโอเค เดี๋ยวมาถอดกันต่อครับ โอเคเมื่อถอด อี จี อาร์ ออกแล้วนะครับผม ดึงตรงนี้นะครับในฝั่งนี้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นน็อตเบอร์สิบสองนะครับตรงนี้ นะครับมองจะยากๆหน่อยเบอร์สิบสอง สองตัวนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น หกเหลี่ยมตัวนี้ก็เป็นเบอร์ห้านะครับหกเหลี่ยมตัวนี้มันจะมีสี่ตัวนะครับมันจะเป็น ยึด ปีกลิ้นผีเสื้อนะครับโอเคเดี๋ยวจะมาถอดกันนะครับโอเคครับพอถอดลิ้นผีเสื้อมามันก็จะมี แฝนประเก็นตัวนี้นะครับก็เก็บไว้ดีๆครับ ตัวนี้มามันจะติดที่ตรงสายไฟตัวนี้มันจะเอาพาเทปมาพันไว้นะครับก็ เราก็ให้คัตเตอร์มาตัดออกแล้วก็ดึงได้เลยนะครับโอเคนะครับ อ่าโอเคครับช่วงข้างล่างตัวนี้ก็จะยากนิดนึงนะครับก็ถอดน็อตตัวนี้สองตัวสามตัวกับ กับยึดอ่าที่ที่วัดอ่าน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ข้างในตัวเนี้ยนะครับตรงเนี้ยมันจะมีน็อตเบอร์สิบอยู่ข้างในอีกนะครับ ก็ถอดสองตัวนี้แล้วก็ จะมีน็อตเบอร์สิบตรงนี้อีกนะครับแล้วก็ค่อยๆถอดนะครับนี่ก็ให้โยกมาได้อย่างนี้อ่านะครับเนี่ยตัวนี้ให้มันหลบมานะครับ ให้ดีก็ถอดดึงตรงนี้ดึงตัวนี้ออกไว้เก็บไว้เผื่อมันร่วงนะครับโอเคเดี๋ยวมาทำการอถอดตรง ไอ ดี ตรงนี้ต่อนะครับ โอเคพอถอดช่วงล่างหมดแล้วทีนี้เราก็ จะมาถอดช่วงลิ้นผีเสื้ออีกตรงนี้อีกอีกอีกก่อนนะครับข้างในค่อยถอดที่หลังครับก็เป็นขั้นๆไปนะครับ นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูตอนถอดเสร็จนะครับ โอเคตอนนี้ผมถอดไอตัวชั้นที่สองออกแล้วครับมาดูนะครับว่า ผมอุด อี จี อาร์ นะครับตอน หนึ่งหมื่นสองพัน โลนะครับเนี่ยครับผมอุดไว้แล้วนะครับดูนะครับเนี่ยนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน โลก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ ถ้าให้ดีก็ อุดเร็วๆยิ่งดีนะครับอันนี้ผมอุดหนึ่งหมื่นสองพันโลก็จริงแต่สายระบายไอผมทิ้งที่หลังด้วยมันก็เลยนี่แหละครับเละประมาณนี้เลยนะครับ ระบายไอที่เราต้องไปทิ้งเพราะอะไรนี่นะครับมันจะมาผสมกันอยู่ที่นี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะถอดมาอีกทีนะครับโอเคครับ โอเคครับตัวนี้ก็ถอดหมดแล้วนะครับถอดน็อตหมดทุกตัวนะครับทั้งบนทั้งล่างครับทีนี้ก็ มัน มันมีตัวนี้มันจะยึดน็อตอีกนะครับ คลิปตัวนี้นะครับก็พยายามถอดคลิปตัวนี้ แล้วก็ทีนี้ก็จะดึงออกมาได้เลยนะครับ นะครับก็จะดึงมาได้เลย น็อตเก้าตัว โอเคเดี๋ยวจะเอาคลิปออกแล้วก็จะดึงออกครับโอเคก็ดึงไอ้พวกสายแอร์ตรงนี้นะครับหลบหลบก่อนนะครับ ดึงดึงหลบนิดนึงแล้วก็ ดึงหลบแล้วก็ ดึงตัว ไอ ดี ตัวนี้ออกมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะดึงหลบก่อนนะครับ อ่าโอเคทีนี้ดึงหลบแล้วก็ค่อยโยกโยกออกมานะครับ อ่านี่ครับข้างในก็ไม่เท่าไหร่นะครับหนึ่งหมื่นสองพันโล โอเค อ่าโอเคทีนี้ก็ ก็พยายามอ่าอย่าให้น้ำอย่าให้อะไรมาโดนตัวนี้นะครับ ก็พยายามเอาอะไรมาปิดไว้ก่อนครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดู เนี่ยครับ หนึ่งหมื่นสองพันโลนะครับก็จะประมาณนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นะครับก็จะเยอะแต่ตัวข้างนอกก่อนเข้าตรงนี้ มันจะเยอะข้างในตรงนี้แต่ถ้าหลายหมื่นกิโลอะครับหลายหมื่นกิโลมันก็จะเข้ามาข้างในนี้นะครับ โอเคแล้วก็มาดู นะครับ อ่าโอเคครับวิธีอันนี้ครับ ผมแช่ไปสักพักแล้วนะครับแล้วก็อันนี้ก็ขูด ขูด คราบดำๆออกก่อนนะครับแล้วค่อยแล้วค่อยขัดอีกทีนะครับ เนี่ยครับขูดอย่างเงี้ย นะครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขูดเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดู มาให้ดูเป็นระยะระยะนะครับเพราะว่าต้องทำสองมือนะครับโอเคครับ อันนี้ น้ำมัน เบนซินนะครับละน้ำมันเบนซินช่วยล้างได้นะครับน้ำมันเบนซินแล้วก็ ผมจะใช้สเปรย์ตัวนี้ช่วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันเรื่อยๆนะครับโอเคครับ โอเคทีนี้เราเราล้างได้สักพักหนึ่งแล้วครับทีนี้เรา เราต้องใช้ตัวแรงดันช่วยฉีดนะครับตัวนี้เราล้างได้พอสมควรแล้ว ทีนี้ เนี่ยครับประมาณนี้ทีนี้ใครไม่มีตัวฉีดความดันสูงนะครับนี่ครับผมแนะนำนะครับมาร้านอัดฉีดมอไซค์หรือว่าอัดฉีดรถยนต์นะครับ ก็ใช้ตัว ฉีดแรงดันเนี่ยนะครับฉีดสังเกตเดี๋ยวเรามาเริ่มฉีดกันนะครับ นะครับ โอเคเดี๋ยวฉีดเสร็จเดี๋ยวให้ดูใหม่นะครับ อันนี้ครับเราเราฉีดแรงดันสูงแล้วนะครับคือคราบมันอาจจะไม่หมดนะครับคราบมันอาจจะไม่หมดทีนี้ทีนี้มันจริงๆอ่ะมันมันออกแล้วแค่ แค่เราฉีดน้ำยาตัวนี้นะครับฉีดน้ำยาตัวนี้ เพื่อที่ให้มัน ดำๆมันออกนะครับ นี่ครับมันมันจะ จริงมันออกแล้วนะครับ แค่ ฉีดไปอีกนิดหน่อย นะครับ นะครับ นะครับมันออกแล้วเนี่ย นะครับ นี่ครับ โอเคเดี๋ยว ทำการฉีดตัวนี้ให้มันขจัดคราบดำๆออกแล้วก็ จะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง โอเคครับ
อ่าโอเค ทีนี้เราฉีดสเปรย์ตัวนี้ออกหมดแล้วครับ ทีนี้เราก็มาฉีดน้ำแรงดันสูง อ่าเพื่อทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยครับก็ประมาณนี้นะครับ
อ่าโอเค ตรงนี้เราเราจะอุดแบบแผ่นหนานะครับ ทีนี้เราจะเอาเอ่อน็อตตรงนี้ออกนะครับ วิธีเอาออกเดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะครับ คือเราจะไม่ใช้ตัว เมียขันเข้านะครับ เราจะใช้เป็นตัวผู้แบบนี้แทนนะครับ อ่า แล้วก็แล้วเราก็จะใส่ตัวนี้ โอเค มาดูวิธีการถอดนะครับ โอเค อ่า วิธีการถอดครับ ก็คือเอาตัวเมียสองตัวมารัดกันให้แน่นนะครับ แล้วก็หมุนออกได้เลยนะครับ ก็หมุนออกได้เลยนะครับ เนี่ยครับ อ่า เนี่ยครับ ไม่ค่อยแน่นมากนะครับ เนี่ยครับ นี่ก็เป็นอย่างนี้ครับ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวขันออกสองอัน เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนอีกทีหนึ่งอ่ะ โอเค นี่ครับ นี่ครับอันนี้เข้า อ่ะโอเค แบบนี้นะครับ แน่นๆนะครับ ใส่แน่นๆไป นี่ครับ หมุน ให้ตัวนี้มันบีบกันให้แน่นๆนะครับ ตัวนี้ อ่า แล้วก็สามารถ หมุนออกได้เลย มันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ นะอ่า โอเค ทีนี้เราเราหมุนตัวนี้แน่นแล้วนะครับ แล้วก็หมุนหมุนมาข้างหน้าให้มันดังกึกนิดนึงนะครับ ให้ดังกึกนิดนึง ทีนี้เราก็หมุนออกได้เลยครับ ตัวนี้ก็ออกแล้วนะครับ อ่า หมุนมาข้างหน้านะครับ ดังกึกนิดนึง แล้วก็สามารถหมุนออกได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็จะสามารถ ใส่เป็นน็อตตัวผู้ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูขั้นตอนนะครับ นะครับ ตัวนี้มันเป็นอ่า อ่า เป็นเกลียวอยู่แล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูนะครับ อ่ะ อันนี้เราทากาวประเก็นนิดหนึ่งนะครับ ทากาวประเก็นเพื่อที่ไม่ให้ลมลมมันซึมเข้ามานะครับ นี่นะครับ อ่า แล้วเราใส่ไปเลยนะครับ นี่น็อตน็อตใช้น็อตยาวยี่สิบมิลนะครับน็อตยาว น็อตยาวยี่สิบมิลครับ นี่ก็เป็นอันสวยงามนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ทีนี้ก่อนใส่เรา เราทากาวประเก็นบางๆนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ลมมันรั่วซึมนะครับ ทาแบบบางๆนะครับ ทาตรงขอบนะครับ เนี่ยครับ อ่าโอเค เดี๋ยวมาดูขั้นตอนใส่กันเลยนะครับ เอออันนี้ท่อนที่สองนะครับ อันนี้ก็ทากาวประเก็นบางๆเหมือนเดิม โอเคนะครับ อ่า เดี๋ยวเราก็มาเริ่มใส่นะครับ อ่า แล้วก็ใส่ตัวหนึ่งประกบคองประคองไว้ก่อน โอเค โอเค เดี๋ยวถ่ายให้ดูเรื่อยๆครับ น็อตตัวข้างล่างก็จะใส่ยากนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ก็ค่อยๆใส่นะครับ อย่ารีบนะครับ โอเค ไอ้ลิ้นปากผีเสื้อตัวนี้ครับ มันมันจะมีเบอร์สิบสองอยู่ข้างล่างตัวหนึ่งนะครับ นะครับ มันจะมีเบอร์สองอยู่ข้างล่างตัวหนึ่ง นอกนั้นจะเป็นเบอร์สิบนะครับ ก็ค่อยๆหมุนไป อันนี้เอาตึงๆมือพอครับ ไม่ไม่ต้องแน่นมากนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่เหล็ก มันมี โอกาสที่เกลียวจะรูดนะครับ เอาแค่ตึงๆมือพอครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับ สี่ตัวนะครับ ลิ้นผีเสื้อ อ่าโอเค เดี๋ยวขันเสร็จเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ อ่า ตัวนี้ก็เนี่ยครับ ก็ หกเหลี่ยมสี่ตัวนะครับ ก็อ๋อแน่นๆมือครับ ก็ตึงๆมือนะครับ ก็ไม่ต้องแน่นมากนะครับ อันนี้อยู่แน่นอนครับ ตึงๆมือนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าครับ โอเค เมื่อประกอบเสร็จแล้วก็หน้าตาเป็นงี้ ผมจะถอดไอตัว อ่า oil cooler ตัว cooler ของ อี จี อาร์ ออกเลยนะครับ เพราะว่าผม อ่าเนี่ยครับ ก็คือถอดออกเลยนะครับ พวกนี้ก็หา ซื้อมายึดหรือว่าใคร อ่าไม่ไม่ซื้อตัวนี้ยึดก็ยึดกับกับเหล็กเหล็กอ่าท่อลมตัวนั้นก็ได้ท่อเบรกนะครับ ยึดตัวนั้นก็ได้ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูว่ายึดแบบไหนนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ การล้าง ไอ ดี ครับ ก็ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ ฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วย แล้วก็แฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ